สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 18 นาทีครับ ตั้งใจว่าสิไปเลาะหากินข้าวเที่ยงอยู่เทิงภูทับเบิกคันดอกครับ กะไต่มาตามเส้นทาง 111 โค้งนี่แหละครับ ขับสบายๆขึ้นมา มาฮอดเคิ่งทางเท่านั้นล่ะครับ หมอกหลายหลายครับ หมอกเต็มเลยครับ บางหม่องจนบ่เห็นทางนะครับ บรรยากาศดีดี งามก็งามครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากหมู่เฮาคันดอกครับ บ่น่าเชื่อว่าเวลาบ่ายโมงแล้วไหมครับ ภูทับเบิกยังหมอกหนาเต็มเลย เหลียวลงไปทางใต้นะครับ เหลียวลงไปหน้าผานี่บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่หมอกครับผม เฮาแล่นนำก้นปิกอัพคันทางหน้าขึ้นมาช้าๆครับ เพราะว่าทางมันคดโค้งสูงชันแล้วก็หมอกลงจัดนะครับ เฮากะอาศัยไฟท้ายรถคันทางหน้าแน่นะครับ แต่เท่าที่สังเกตรถคันทางหน้าเวลารถสวนมานะครับ ลาวสิหักออกวืบวืบอยู่หลายรอบ ก็บ่สบายใจนำลาวอยู่ครับ เข้าใจว่าลาวเพิ่งขับรถขึ้นเขาสูงชันแล้วก็คดโค้งเทื่อแรกบ่ หรือว่าลาวบ่เชี่ยวชาญเส้นทางแบบนี้บ่ ลาวบ่ชำนาญแบบนี้บ่นั่นนะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันอันตรายนะครับ ก็เลยถือโอกาสแนะนำหมู่เฮาที่บ่ค่อยชำนาญในการขับรถขึ้นเขาจักหน่อยนะครับ ว่าถ้าเฮาเจอสถานการณ์ขับรถขึ้นเขาสูงชันคดโค้งแบบนี้นะครับ เฮาอย่าไปจี้ก้นเพิ่นนะครับ ให้เฮาเว้นระยะห่างๆจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาบ่มั่นใจในศักยภาพรถคันข้างหน้าเฮาว่าศักยภาพเพิ่นสิดีบ่ หรือว่าคนขับเพิ่นเก่งบ่นะครับ เพราะว่าย้านรถเพิ่นไหลเด้อครับ เดี๋ยวเฮาสิหลบบ่ทัน อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือให้เฮาขับอยู่ในเลนของเฮาเด้อครับ บ่มีปัญหาดอกครับว่าถ้าเฮาอยู่ในเลนของเฮานะครับ ปลอดภัยที่สุด บ่ต้องไปย้านครับ เพราะว่าต่างคนต่างระวังเจ้าของอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าแซงเด็ดขาดนะครับ คือตอนนี้รถคันทางหน้าลาวก็พยายามแอบให้เฮาแซงอยู่ แต่มันแซงบ่ได้ล่ะครับ เบิ่งไปหยังครับนะครับ เฮาบ่ได้ฟ้าวขนาดนั้นนะครับ เฮาบ่แม่นเมียสิออกลูกนะครับ แล้วก็บ่ได้ฟ้าวไปเอาน้ำให้งัวพร้อมครับผม บ่มีความจำเป็นที่เฮาต้องมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอิหยังครับผม เฮามาท่องเที่ยว เฮามาพักผ่อนนะครับ เพราะนั้นบรรยากาศแบบนี้แฮ่งบ่จำเป็นต้องใช้ความเร็วเลยครับ รีแลกซ์กับเขา สบายๆกับเขา เป็นบรรยากาศที่เฮาแสวงหาอยู่แล้วตลอดชีวิต บ่แม่นบ่ครับ เพราะนั้นดื่มด่ำกับเขาไปสบายๆ เบิ่งทางนะครับผม ระมัดระวังในการขับขี่ ปลอดภัย 100% ครับผม ภูทับเบิกนี่เป็นภูที่มีเสน่ห์ของเขาเองอีหลีครับ มายามใดก็มีความประทับใจทุกเทื่อเลยที่มาภูทับเบิก คือมื้อนี้ล่ะครับ บ่ายโมงครึ่งแล้วแหมครับ หมอกก็ยังหนาตึ๊บเลยพอปานกันกับยามมื้อเช้าอโลดครับผม ที่จริงเฮาตั้งใจสิมากินข้าวแล้วก็หาร้านที่บรรยากาศมันดีๆนั่งกินนะครับ กินบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ แต่หมอกมันลงจัดคักนะครับเฮ็ดให้เฮาบ่กล้าที่สิแวะร้านแวะรวง หรือแม้แต่สิจอดเบิ่งเลยครับผมเพราะย้านมันอันตรายกับรถคันอื่นที่เพิ่นขับขี่ไปมานะครับผมเลยตัดสินใจขับขึ้นไปเรื่อยๆก่อนครับผมเฮาเลือกใช้เส้นทางที่สิเข้าหมู่บ้านภูทับเบิก ปรากฏว่าพอหลุดออกจากด่านมาจักหน่อยเท่านั้นล่ะครับคืนกับอยู่คนละโลกเลยครับ เบิ่งเอาติล่ะครับทางหน้าเฮานั่นครับผม เป็นสีแดดๆจักหน้อยแอมแจมนะครับบ่มีหมอกมีเหมยคือจังกันกับเฮาบุกฟ้ามาเมื่อกี้นี่เลยครับ คือจังเฮาอยู่ในสวรรค์อยู่ดีๆแล้วหลุดวืบออกมาโลกมนุษย์นี่ล่ะครับผม
เต็มหมดทุกหม้อง อีแดอีหยังสุนั้น
ชุมชน มันต้องมีล่ะ มีสิเป็นไปว่าไงล่ะ นี่ครัวครัวครัวนี่ครัวนี่ กินนี่ กินสักกันนี่
กินก็กิน
เพราะว่ามันนั่นแล้ว
อันนี้เรื่องของใคร รถเข้าไหนหรือเข้านั่น
เข้านี้
ฮะ
นี่นี่นี่มันจังได้เห็นวิวทางนี้คือจะเอาวิวทางนี้
บ่ของไขของเข้าเจ้ามันบ่แม่นว่าสิไปจอดได้ จอดนี่ล่ะ
จอดข้างเบนนี่ล่ะ
เออเป็นก็ไป
จังสิ
เรื่องมันสินี่มันสิติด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 บอกดอก
เฮาได้หมองกินข้าวเที่ยงอยู่ภูทับเบิกแล้วครับร้านอาหารครัวภูวิวหมอกว่าซั่นครับ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงนำกันครับว่าเป็นแนวใดครับ
ครัวก็หมูกระทะเหรอ
มองไปอย่างนั้นก็โอเคแต่ว่า
หืม
มองมันเห็นภาพมันชัดไหมอะ มองทางนี้มันก็จะเป็นเรียงรายกันลงไปเนาะ
อืม
คนละเรื่องเลย
เฮาสั่งอาหารง่ายๆ มากินกัน 3-4 อย่างครับ มีต้มยำรวม มีผัดปอเปี๊ยะ มีไข่เจียวหมูสับ ผัดยอดกระทกรกครับ กับข้าวสวยอีก 2 จานครับผม ราคาอาหารรวมกันกะ 540 บาทครับ รสชาติอาหารกะธรรมดาธรรมดาครับ แต่วิวนี่บ่ธรรมดาเลยครับ วิวภูทับเบิกมายามใดกะสวยงามอลังการครับผม หมอกเหมยปลิวพัดผ่านรอบๆ ข้างเฮาเป็นระยะระยะจั่งที่เห็นนี่แหละครับ อยู่ร้านอาหารเพิ่นมีดาดฟ้าพร้อมครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งวิว 360 องศาอยู่เทิงดาดฟ้าครับผม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็หาหม่องกินกาแฟครับบัดนี้ครับ พอดีทางร้านอาหารเพิ่นแนะนำว่าให้กลับขึ้นเทิงภูเด้อว่าซั่น สิมีร้านภูทับเบิกวิวว่าซั่น วิวทิวทัศน์ก็ดีอยู่ อยากให้มาลองเบิ่งว่าซั่น เฮาก็เลยกลับขึ้นมาเทิงภูครับ มาที่ร้านภูทับเบิกวิวครับผม บรรยากาศก็เป็นตาดีอยู่ครับ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งนำกันครับ ขึ้นไปนั่งกินกาแฟชิลๆ อีกจักรอบหนึ่งครับผม ที่จริงอยู่คาเฟ่เพิ่นมีชั้นดาดฟ้าสามารถเบิ่งวิวทิวทัศน์ได้ 360 องศาคือกันครับ แต่ว่าฝนตกมาเป็นระยะระยะเลย เลยบ่สามารถขึ้นไปเก็บบรรยากาศมาฝากหมู่เฮาได้ครับ แต่บรรยากาศรอบตัวเฮาตอนนี้ครับ อยากให้หมู่เฮาทุกคนหลับตาครับผม ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายพลิ้วลงมา อายหมอกอายฝนลอยผ่านตัวเฮาไปเป็นระยะระยะครับผม เฮามีกาแฟอุ่นๆในมือ กลิ่นหอมกรุ่นโชยละมุนครับ เสียดายบ่มีหมอนกับผ้าห่มนะครับ ถ้ามีหมอนกับผ้าห่มนะครับ คือสิลื่นโลกเลยครับผม อิ่มหนำสำราญดีแล้วก็คงสิได้ลงภูทับเบิกล่ะครับผม คงสิถึงเวลาที่หมู่เฮาต้องล่ำลากันคือกันครับ ถ้ามักคอนเทนต์แนวนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ ซอยกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ